ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่รับชมช่องแจ็คสามัญชนทุกท่านครับวันนี้ผมมี วัชพืชนะครับมาให้ หมูกินนะครับไปเกี่ยวมาเมื่อกี้เพราะว่า บริเวณด้านหลังนะครับ มันหกแห้งนะครับ เอาว่าสิเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก แต่ว่า ด้วยอุปกรณ์วัสดุนี้ยังบ่พร้อมนะครับก็เลยว่าตัดสินใจเอามาให้ หมูกินดีกว่านะครับเลยเบิ่งเขาว่ากินบ่แต่ว่าให้กินทุกเทื่อกินครับตัวนี้มันกินง่ายครับหมูตัวนี้ แล้วผมให้เบิ่ง นี่นะครับนี่ผมบ่ฮู้ว่ามันเป็น ใบอิหยังนะครับ ตัวนี้ใบอิหยังแต่ว่า หมูกินดีครับพวกใบนี่กินดีแห้งนะครับแล้วก็ขึ้นตาม พื้นที่บริเวณโดยรอบสวนเลยนะครับได้เบิ่งครับ
นี่ครับผมก็สิ ทกหญ้ามาให้กินนะเบิ่งท่า กินตาสั่นร้อนเลยครับพี่น้องเบิ่งเต็มเลยครับนี่ตาสั่นร้อนเลยหมูน้อยนะฮะ นี่โยนเข้าไปเลยครับนะเป็นผักเพิ่งทกมาเมื่อกี้นะครับสดๆเลยนะฮะบริเวณ ข้างคอกนะครับให้เบิ่งกันชัดๆครับ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนี่ฮะ เบิ่งเขากินนี่ พืชมันแช่ก็ให้กินแบบแช่ๆจังซี่นะครับ เบิ่งให้เห็นเลนเลยนะครับนี่ แฉะขนาดว่าพื้นที่คอกกว้างนะครับแต่ว่า เวลา ฝนตกมาก็ยังแฉะส่ำนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหลอดนะครับนี่ที่พี่น้องเห็นนี่ เป็นตัวหลอดนะครับ รุ่นเขาที่อันนี้ ก่อนหน้านี้ขายไปหลายแล้วนะครับขายไปเบิดแล้ว ยังเพิ่นตัวเดียวเนี่ยครับเก็บไปเบิ่งนะครับตัวหลอดนะครับบ่ได้ขายให้หมู่นะฮะ เห็นคอกแฉะครับพี่น้องนี่ กล้องอาจสิสั่นได้เด้อครับพี่น้องเพราะว่าผมเอาขากล้องยื่นเข้าไปให้พี่น้องเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ เบื้องข้างนอกก็บ่ค่อยชัดก็เลยยื่นเข้าไปให้มันใกล้นะครับ ก็พยายามเฮ็ดให้มันนิ่งแล้วครับแต่มันได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง จะได้ก็ อย่า ติเด้อครับพี่น้อง เอาแต่พยายามเฮ็ดให้มันนิ่งนะนี่นะฮะ กินดีนะครับบ่ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยผม กระจายให้เขากิน2วงนะครับวงตัวใหญ่วงตัวน้อยนะครับ แต่ส่วนมากสิกินเฉพาะใบนะครับบ่ค่อยกินก้านมันนะครับก้านมันอาจสิแข็งนะครับ หรืออาจสิบ่แซ่บก็ได้แต่ให้กินใบกินดีแรงครับพี่น้อง นี่นะครับ อาหารกินบ่เพียงพอก็จำเป็นต้องเฮ็ดจั่งซี้นะครับตอนนี้อาหารน้อยครับ ฝนตกแหน่หยังแหน่ฟืนมันก็บ่ค่อยแห้งนะครับพี่น้อง ฮะ นี่เป็นต้นพริกนะครับขึ้นทั้งข้างคอกนี่บ่กินใบพริกนะครับสิเห็นได้ว่าใบพริกครบเลย ขึ้นเองจั่งซี้ละงามดีครับพี่น้องบัดเฮ็ดปลูกแท้ๆแล้วบ่งามเลยครับพี่น้อง นี่สิเห็นว่ามันเละแห้งครับพี่น้อง ด้านข้างนี่ แฉะ มีกลิ่นนะครับกลิ่นค่อนข้างสิ มีหลายอยู่กลิ่น แต่ก็บ่ได้แห้งถึงขนาดว่าทนบ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำหมักราดนะครับมื้ออื่นก่อนเดี๋ยวจะเอาน้ำหมักราดน้ำหมักชีวภาพ EM ที่เราเฮ็ดไว้นะครับ ที่ผมหมักไว้นะครับผู้ใดบ่ทันเบิ่งก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้นะครับ วิธีเฮ็ดน้ำหมัก EM ราดคอกบ่ให้คอกมีกลิ่นนะครับ หรือท่านใดมีฟางนะครับใส่ฟางเลย ใส่ฟางให้เขาเหยียบนะครับย่ำเข้าไปนะครับจะให้คอกแห้งเร็วขึ้นนะครับ ใส่ฟางเลยนะครับแต่ของผมบ่มีฟางนะครับก็สิอาศัย แสงแดดนะครับ ให้มันแผดเผา ให้พื้นมันแห้ง สนิทเองนะครับ นี่เห็นจังซี่เป็นปุ๋ยเบิดนะครับพื้นจังซี่นี่ หน้าดินมันนี่สามารถลอกมาเฮ็ดปุ๋ยได้เบิดเลยนะครับ ใส่ต้นไม้งามๆโดยเฉพาะต้นกระท่อมนะครับ เดี๋ยวมื้อใดผมว่างผมสิเอา ต้นกระท่อมให้เบิ่งนะครับที่ใกล้คอกหมูนะครับ เป็น ปุ๋ยจากขี้หมูนี่ครับ ไปใส่ต้นกระท่อมใบใหญ่แห้งครับเท่าฝ่ามือพู้นล่ะครับพี่น้องบ่แม่นว่าตัวอีหลีเด้อีหลีเด้ครับพี่น้อง นี่นะครับเอาให้เบิ่งว่าคอกมันแฉะแห้งครับพี่น้องนี่ แต่ก็อยู่ได้บ่เป็นหยังครับธรรมชาติของเขาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตกเที่ยงตกบ่ายมาเขาก็เล่นนะครับแฉะชื้นนี่มักแห้งครับ มื้อนี้ผมขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งปลายนิ้วหนึ่งกำลังใจนะครับมอบให้กันนะครับไปแล้วครับ